สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยในช่อง Pointie Saruta กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปในช่องของพลอยนะ ขอโทษทุกคนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพลอยก็มีเวลาแล้วนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้นะ เป็นคลิปmanifestation 101 นะคะ ใน EP ที่ 5 แล้วนะคะ ก็ใน EP นี้นะคะพลอยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องscripting manifestation นะคะ หลายๆ คนคงอาจจะเคยได้ยินหรือว่ายังไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าเรามาทำความรู้จักกันในคลิปนี้กันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะพลอยจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ คือน้องเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็คือแนะนำส่งมาให้พลอยใช้นะ ชื่อว่า c a r t a g e นะคะ ตัวนี้เป็นสครับค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่สครับธรรมดานะ เป็นสครับที่ทำจากเม็ด bead ของผลโกโก้นะคะ ก็จะแบบสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งอย่างพลอยเนี่ยคือเหมาะมากๆเลย ใครที่ผิวหน้าแห้งนะคะ แล้วเคยใช้สครับตัวอื่นๆนะ แล้วแบบใช้เสร็จแล้วหน้าแบบจะยิ่งแห้งไปนะคะ ตัวนี้คือไม่เป็นเลยนะ แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ นี่พลอยลองใช้มานานมากแล้ว เพราะว่าน้องส่งมาให้พลอยแบบ เป็นเกือบปีแล้วพลอยก็ลองใช้มาเรื่อยๆนะ คือชอบมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะก็ไปติดตามในIG ของน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลงไว้ให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในวันนี้พลอยก็จะพูดเรื่อง scripting manifestation นะคะ คืออะไร ในเรื่องนี้นะคะพลอยก็เคยพูดไปแล้วในคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็ตามไปดูเพิ่มเติมได้ในคลิปนั้นด้วยนะคะสำหรับ ในการใช้งานนะคะ scripting ก็ชื่อมันก็พูดอยู่แล้วนะคะ คือการเขียนสคริปต์เนี่ยถ้าใครเคยได้ยินนะคะ คือการเขียนสคริปต์เขียนข้อความต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะคะ คือเป็นการที่จะทำให้ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมาปรากฏในรูปของตัวอักษรนะคะ ก็จะเขียนได้อย่างแบบรายละเอียดได้ทุกอย่างเลย คือมันจะชัดเจนในความเป็นว่าความชัดเจนว่าต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะ คือถ้าเกิดสมมติเป็นภาพเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดรายละเอียดได้แบบอยู่โฟกัสกับตัวภาพได้นานหลายๆคนจะไม่ได้สามารถใช้เทคนิคการทำเป็นภาพหรือการฟังเป็นเสียงได้นะคะ นี่คือจะออกมาในรูปแบบของตัวหนังสือ ซึ่งพลอยจะบอกเลยว่าพลอยมีการใช้scripting เนี่ยในเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วก็ได้ผลตลอดเลย <laughs> อันนี้คือมันมหัศจรรย์มากทุกคน มันเป็นเรื่องที่ พลอยบอกว่าพลอยมีหลายเทคนิคในการใช้ในเรื่อง manifestation อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่อง scripting เนี่ยเป็นเรื่องที่พลอยจะนำมาใช้กับเรื่องความรักนะคะ ก็คือการหาคู่นะคะ จริงๆอะ <laughs> พูดอันนี้แล้วมันตลกมากเลยนะทุกคน แต่ว่าพลอยใช้เรื่องนี้ได้ผลน่ะมา2ครั้งแล้ว คือใช้2ครั้งได้2ครั้งเลย คือเป็น 100% ของการใช้เรื่องนี้นะคะ เพราะอะไรพลอยถึงการนำตัว scripting อะมาใช้กับการหาแฟนนะคะ คือ มันจะสามารถทำได้ละเอียดละเอียดมากๆ หลายๆคนคงเคยฟังหรือเคยได้ยินมาแล้วแหละว่าอยากได้ใครคนแบบไหนนะคะ ให้เขียนให้ชัดเจนเลยว่าต้องการอะไรยังไงบ้าง แบบครั้งแรกที่พ้อยขอนะ ทุกคนพ้อยเขียนแบบ เป็นเกือบ100ข้ออะจริงๆแบบ70 80 90พ้อยจำไม่ได้แต่มันเยอะมากแบบหน้า A4 อะคือแน่นมากตอนนั้นพ้อยเขียนแบบใช้ปากกาเขียนนะคะ แล้วก็ เชื่อไหมว่าแบบไม่เกินหลังจากนั้นอะไม่เกินเดือนหรือ2เดือนไม่เกินเนี้ยแม็กซิมัม2เดือนอะพ้อยเจอคนคนนั้นจริงๆนะทุกคน คือมันแบบมหัศจรรย์มากแต่ตอนณเวลานั้นนะพ้อยขอเวลาที่พ้อยอะยังเด็กกว่านี้อยู่นะคะ ก็ ประมาณ10ปีที่แล้วอะนะคะ ก็จะได้แบบคนที่เราต้องการในเวลานั้น แต่ว่าเวลาผ่านไปก็โอเค อาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการหรือว่าไม่ได้แมทช์ในการใช้ชีวิตกันนะคะ นี้เราก็แยกย้ายกันไปเนาะ แต่ว่าใน จังหวะที่พ้อยได้เจอแฟนคนคนนี้นะคะพ้อยก็ใช้ scripting แบบเดียวกันเลยนะคะพ้อยก็เขียนข้อความไปเลยว่าพ้อยอยากได้ใครคนไหนเป็นแบบไหนแล้วพ้อยเขียนเลยว่าอยากได้คนที่แบบเก่งภาษาอังกฤษนะ <laughs> ก็คือตอนนี้แฟนพ้อยก็เป็นต่างชาติก็ใช้ภาษาอังกฤษแบบ 100% ในการพูดเขาฟังไทยไม่รู้เรื่องนะคะ คือเขียนหลายอย่างมากว่าต้องการคนแบบนี้มีเวลาให้ต้องการคนที่เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน ต้องการคนที่เป็นบุคลิกแบบนี้ผู้นำแบบนี้แบบเที่ยวรอบโลกเหมือนกัน คือเขาก็เที่ยวเยอะมากทุกคนเที่ยวแบบ50 กว่าประเทศแล้วอ่ะ แล้วก็เวลาว่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแทบจะแบบไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ก็มีเวลาว่างแบบ 100% เลย พลอยก็เขียนข้อที่พลอยอยากได้เลยเนี่ยพลอยเขียนแบบเยอะมากเลยนะคะ จริง แต่ว่ารอบนี้พลอยไม่ได้เขียนในกระดาษพลอยเขียนในมือถือนะคะพลอยก็พิมพ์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 ว่าพลอยอยากได้อะไรบ้างพลอยก็ละเอียดมากเลยนะทุกคนแบบไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะ ซึ่งตอนแรกอะพลอยจะบอกว่าตอนที่พลอยเจอแฟนครั้งแรกแฟนพลอยยังสูบบุหรี่อยู่นะ ตอนที่เราคุยกันนะคะ แต่ว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาก็บอกว่าโอเคพลอยบอกว่าพลอยแบบรับไม่ได้ถ้าเกิดสูบบุหรี่เพราะว่าพลอยเป็นคนแพ้บุหรี่มากเขาก็ตัดสินใจเลิกบุหรี่ก่อนที่จะมาเจอพลอยในวันแรกนะคะ วันที่เขามาเจอพลอยคือเขาไม่สูบบุหรี่แล้ว แล้วตอนนี้2ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่สูบบุหรี่เลยนะคะพลอยก็เอ้ยมันเป็นไปได้เนอะจากเพราะว่าความตั้งใจของเราเราอยากได้คนแบบนั้นมากจริงๆนะทุกคนพลอยก็จะเขียนไปเลยว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงเราจะเขียนรายละเอียดได้แบบครบถ้วนกระบวนความมากๆ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นตัวหนังสือนะคะ เรื่อง scripting เนี่ยพลอยก็จะใช้กับเรื่องเนี่ยเจอแฟนมา2คนนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างตรงกับในกระดาษของพลอยมาก คือแม้กระทั่งตอนแรกถ้ายังไม่ตรง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเขาก็ปรับมาให้ตรงกับในความต้องการของเรา แบบงงๆเลยนะคะ คืออันนี้พลอยแบบ2ครั้งแล้วใช้2ครั้งแล้วก็ได้2ครั้ง แล้วก็วิธีการคือเขียนทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ คือไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนคนนี้ไหม ไม่ต้องกังวลว่าจะได้สิ่งสิ่งนี้ไหม แค่เขียนไป เพราะว่า คนที่จะหาให้เราไม่ใช่คน เขาเป็นจักรวาล เป็นพลังงานจักรวาลนะคะ เขาจะไป searching มาเลยโหคนบนโลกนี้เป็นแบบ แบบ7 billion ใช่ไหม คนก็ ต้องมีคนคนนึงที่ใกล้เคียงกับความต้องการของเราอะได้แบบนั้นหรือของที่เราอยากได้นะคะ แต่พอยจะไม่ให้เขียนแบบนี้นะ ไม่ให้เขียนว่าต้องการคนคนนี้ ต้องการนาย A ต้องการนาย B คือ เทคนิคก็คือ เราจะไปรู้ดีกว่าจักรวาลได้ยังไง เขามี category แบบเยอะกว่าเรามาก เขามี database แบบเยอะกว่าเรามากนะคะ เราอย่าไปบอกเจาะจงว่าเราต้องการคนนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขารู้ดีกว่าเราอะเขาเป็นคนที่เห็นข้อมูลแบบทุกอย่างอะเขารู้ว่าโอเคนำคนนี้ มากับเราตอนนี้นะ เป็นคนที่ตรงกับความต้องการของเรามากกว่าที่เราจะแบบไปบล็อกตัวเองว่าเราต้องการแบบเรื่องแบบนี้คนแบบนี้นะคะ เนี่ยพลอยก็จะให้ทุกคนเขียนนะ ลองฝึกเขียนดูว่าต้องการอะไรแบบไหน อย่าไป บอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกหรืออะไรคือเขียนไปเถอะ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใน database อะมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องนี้อาจจะไปเขียนกับเรื่องบ้านก็ได้นะ อยากได้บ้านลักษณะแบบไหนทำเลประมาณไหน อยากได้เป็นทาวน์เฮาส์อยากได้เป็นคฤหาสน์อยากได้เป็นคอนโด คือไปเขียนได้เลยนะว่าต้องการแบบนี้อยู่ทำเลประมาณนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีในการเพิ่มพลังเพื่อให้เกิดขึ้นได้นะคะพลอยก็จะนำกระดาษนะตอนครั้งแรกเป็นกระดาษแล้วก็ครั้งที่2เป็นมือถือมาดูทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนวันละ2ครั้ง <laughs> เป็นเหมือนการเพิ่มแบบโอเค remind เรานะโอเคตอนนี้เรากำลัง searching คนแบบนี้อยู่นะคะก็ไม่นานเลยอะทุกคนก็พลอยก็ได้เจอแบบเร็วมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนที่เราเจอเราอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอ๋อคือคนนี้แต่ว่าเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเริ่มอ๋อเฮ้ยมันเริ่มใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเราสามารถติ๊กได้เลยอะ check box ได้เลยว่าเฮ้ยตรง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 จนแบบมันงงมากเลยนะคะ อันนี้พลอยก็อยากจะฝากเทคนิคนี้นะคะ ไปให้เพื่อนๆลองใช้ scripting ดูนะว่าจะ work กับเพื่อนๆในด้านไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร work กับตัวเองในด้านไหนมาแชร์บอกพลอยด้วยนะพลอยจะดีใจมากๆเลยนะคะ รอมากๆเลยว่าทุกคนนำไปใช้แล้วก็ได้ประโยชน์กับเทคนิคที่พลอยแชร์ไปให้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากให้พลอยพูดเรื่องอะไรนะ แล้วก็ อยากถามอะไรพลอยจะ DM มาส่วนตัวก็ได้จะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พลอยจะยินดีตอบทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ